เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา
โสดา เจ๊กวงว่าอยู่นี่ไม่ดีหรอกกลับบ้านไปซะไม่ปลอดภัย
จอร์จ นึกขึ้นมาได้ เออ ต้องโทรศัพท์ไปธุระหน่อยยืมโทรศัพท์หน่อยดิ
ฮะ
ยืมโทรศัพท์
เอาไปเลย
<laughs> ขอบใจมาก เออโอ้ยไอ้เจ้าเจ้า
ฮะ
มันเบอร์อะไรนะจำไม่ได้
โอ้ยมานี่เดี๋ยวกดให้ก็ได้
อืมอืม
กดให้มันกดให้กดให้
อื มอืมอื
<coughs> โซดาเนี่ยยูโรสายดำนะคะ
ม
เจ๋งต้องเป็นห่วงหรอกค่ะโซดาอยู่ที่เนี่ยมีคนดูแลอยู่แล้ว
ลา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  โอ้ยเป๊ปซี่เอามาให้หลานโซดาเต็มที่เลยนะจ๊ะอ่ะ
ขอบคุณค่ะเจก
โอ้ยรับของผู้ใหญ่ต้องรับจากมือ ได้คนเดียวได้คนเดียว
เจกไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะแบบนี้ไม่ใช่สเปคโซดาเลยทั้งแก่ เตี้ย หน้าบาน อย่างโซดาเนี่ยนะคะจะต้องเป็นแบบ
สวัสดีครับทุกคน อ้าว น้องโซดาโอ้โห
โอ้โหโอ้อะไรวะเนี่ย
โซดารอพี่นานไหมครับ
ไอ้พี่มาพี่มาไอ้งาว่าวรู้จักกันแต่เมื่อไหร่
อืม
นี่ ครับไอ้อีคิวแก่นี่มันหลานกวง ไอ้พิมพ์อะรู้จักหลานกวงกันเมื่อไหร่วะ
โอ๊ยอาเจกอย่าเพิ่งโวยวายสิ รับโทรศัพท์ก่อนนะ สวัสดีค่ะ แม่ แล้วทำไมแม่ใช้เบอร์สาธารณะโทรมาล่ะ
โอ้โห นี่สงสัยท่าทางเนี่ยกลัวว่าน้องโซดาจะไม่รับสายก็เลยใช้เบอร์โทรสาธารณะเนี่ยโทรมา นี่แสดงว่าแม่ห่วงมาก
ฮะ อะไรนะ แม่จะมาหาหนูที่นี่
โอ้ยตายแล้วว่ะนี่เรื่องใหญ่นี่เว้ยปล่อยไว้ไม่ได้แล้วไปพี่พาหนี
ไอ้ไอ้ไอ้ กูพามึงเข้าคุกเอาไหมเพชร
เดี๋ยวกูเอาข้าวผัดไปส่งมึงนะ
แล้วมึงก็เข้าไปอยู่กับมันด้วยเอาไหม
ได้ครับ
ถ้าแม่จะมาหาหนูที่นี่นะหนูจะหนีไปไกลๆเลยไม่ให้แม่เจอด้วย
เดี๋ยวพี่เนี่ยจะเอารถไปเติมน้ำมันให้เต็มถังเลยจ้ะจะได้หนีไปได้ไกลๆดีไหมเนอะ
เออดีเหมือนกันเดี๋ยวเจ๊กวงนี่จะไปซื้อข้าวมันไก่สามห่อเพราะว่าจะมีคนไปติดคุกสามตัวกวงขอประกาศเป็นครั้งสุดท้ายนะใครมายุ่งกับหลานรักของกวงลูกเดียวคือคุก
โอ้โหแต่ถ้าว่าคุกสวยขนาดเนี้ยพวกเราไม่กลัวหรอกครับเสี่ยกวงใช่ไหมพี่เพชรพี่จ๊อด <laughs> นะพี่
จะเขียนก่อนเนี่ย มันต้องออกมาจากจิตวิญญาณ นี่เดี๋ยวท่องให้ฟัง แม่จ๋าแม่ร้องเหมียวเหมียวว่าเดี๋ยวก็มา
ทุย นึกว่าเจ๋ง นี่ฟังให้ดีนะสมัยนี้เนี่ยแกเคยดูทีวีบ้างไหม กรรมการเขาชอบแบบว่าเป็นคำยากๆอ่ะเข้าใจป่ะ
คำยากๆไงเหรอ
แบบ วิลิสมาหลาหรูหรูไฮไฮแบบว่าปีนบันไดฟังอะไรเงี้ย
วิลิสมาหลาหรูหรูไฮไฮบอกว่าปีนบันไดฟังยังไงอะ
ขอโทษเอ้ยก็เป็นคำแบบว่าแบบว่ามันต้องแปลแล้วไปอีกแปลก็แบบมันจะเข้าใจดีไหมวะเออหรือไม่เข้าใจดีอะไรอย่างเงี้ย
แปลแล้วแปลอีกจะเข้าใจดีไม่ว่าหรือไม่เข้าใจดียังไงอะ
แหมเว้ยก็ไม่ไม่ไม่คิดเอาเองแล้วมันหน้าที่ฉันหรือไง
โอ๊ย โอ๊ยถ้ามันยากขนาดนั้นนะสำลีไม่ทำแล้ว
ใครให้แกยอมแพ้ แกฟังพี่นะ ไม่มีใครจำคนที่เหยียบดวงจันทร์ได้เป็นคนที่สองหรอก
เอ็ดวินบัตอัลดิน คนนี้เนี่ยนะเป็นคนที่เสียสละให้กับนีลอาร์มสตรองเพราะว่าอะไรเพราะอยู่บนเครื่องไงแล้วก็ถ่ายรูปให้นีลอาร์มสตรองไงแล้วก็เลยลงไปเหยียบเป็นคนที่สอง
บ้านเรานี่เก่งจริงเลยนะพี่
เยี่ยมสุดยอดรู้ทุกอย่างรู้ทุกเรื่องไม่รู้อยู่อย่างเดียวเรื่องตัวเอง
ไม่รู้ล่ะ ยังไงแกก็ต้องได้รางวัลที่หนึ่ง
อุ้ยตายมีน้องเน่าด้วยยาวๆเหี่ยวๆเน่าๆเหม็นๆแบบนี้กวงก็มีไว้
โอ้โหไอ้สมองกวงนี่มันใช่เวลามาพูดเรื่องทะลึ่งหรือเปล่าเนี่ย
มันทะลึ่งที่ไหนหมอนเน่าแบบนี้นี่ตอนเด็กๆนี่ไม่ได้กอดนอนไม่หลับ
โอ้เหรอโอ้โห เจอของถูกใจโอ้ยขอสุดดมหน่อยอ่าอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยยุ่ยยุ่ยลุยลุยแบบนี้เนี่ยวัวก็มี
มึงหมายถึงเกงนอนมึงปะ
เปล่าหมายถึงกางเกงในเลยกูชอบใส่กางเกงในที่แบบบานๆโล่งๆโอ้แต่งสบาย <laughs> อุ้ย
แม่โซดาส่งน้องเน่ากับน้องย้วยมาให้ โซดาจะได้นอนหลับฝันดีไปอยู่ที่บ้านไง
แต่ผมว่าส่งของส่วนตัวมาให้แบบนี้นะครับเป็นเรื่องแน่
นี่ แม่ส่งของมาประจานโซดานี่ แม่จะบีบให้โซดากลับบ้านใช่ไหม
ยังไงไม่รู้ละโซดาก็อยู่ที่นี่ไม่ได้
นี่เจ๋งไล่โซดาเหรอ
ไล่อีคิวแก่มั้ง
ไล่ยังไงกูก็ไม่ไปกูจะอยู่นี่
แต่โซดาจะไป นี่
โอ้โหโอ้โหงอนตุ๊กป่องไปแล้วกูต้องตามไปแล้วล่ะ
ไม่ต้องตาม วัยรุ่นก็งี้แหละกูเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนเดี๋ยวกลับมาเอง
วัยรุ่นเนี่ยนะตอดนิดตอดหน่อยไม่พอใจ <laughs> เหมือนกันไม่มีผิด
ไม่ต้องมาเหล่ผมเลยพี่ก็มันสิทธิส่วนบุคคลของเขานี่
ลืมโทรศัพท์ไว้ไหมวะ ฮัลโหล กิมฮวย หรือส่งของพวกนั้นมาใหม่วะ โซดามันยั่วใหญ่แล้ว เออ มีผู้ชายโทรไปบอกว่าโซดาอยากได้เหรอ ใครวะ
นั่นสิ ใคร
We are the world We are the children
แปลว่าอะไรอ่ะ
เคยไปเรียนกันบ้างไหมเนี่ย มันแปลง่ายๆเลยแม่บอกว่าโตขึ้นให้ระวังให้ดีนะโลกเนี่ยมันกว้างใหญ่เข้าใจป่ะยังไงก็ตามโตมาแล้วอย่าไปติดเด็กอะไร พอติดเด็กปั๊บอาจจะติดคุกได้ดูสิมันซึ้งไหมล่ะ
ซึ้งอ่ะโอ้โหพี่เพชร พี่เพชรเก่งจริงๆเขียนก่อนได้ซาบซึ้งมาก นี่ ไอ้สำลีเห็นตัวอย่างที่ดียังแล้วตอนเนี้ยแต่งได้ยัง
สำลีแต่งก่อนอย่างพี่เพชรไม่ได้หรอก
ต้องได้สิ ฟังพี่นะสำลี
ไม่มีใครจำได้หรอกว่าคนที่เหยียบดวงจันทร์คนที่สองเป็นใคร
เอ็ดวินบาวดิน เราจำได้ นี่เอางี้ดีกว่า แกเอาไปลอกดีไหมลอกแล้วเอาไปส่งนี่รับรองเลยนะงานเนี้ยไอ้สำรวมตายตาหลับแน่เลย
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว น้องโซดาหายตัวไปเสียให้ทองมาตามพี่เพชรกับพี่จอร์จ
เฮ้ย ใครอ่ะน้องโซดา
เออคือคือผมไม่อยากจะพูดให้คุณต้องรู้สึกสะเทือนใจเลยครับพลอยสายคือว่าน้องโซดาเนี่ยคือ แฟนใหม่พี่มะครับ
ฮะ เฮ้ย อ้าวแล้วแล้วพี่เพชรกับจอร์จได้เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย ฮะ
มายืนหลับทำไมวะ เมื่อไหร่จะมาสักทีวะ
เฮ้ย เป็นอะไรกันมากหรือเปล่าเนี่ยฮะ ถึงโซดาจะใจร้อนแต่ก็ใช่ว่าจะไร้หัวคิดนะครับ เดี๋ยวคิดได้ก็กลับมาเองแหละ
คิดได้ก็กลับมาปีนี้ปีหน้าหรือชาติหน้า
ก็บอกแล้วว่าอย่าไปตีกรอบน้องเขามากที่เขาอึดอัดเขาก็เลยหนีไปเลย
ตีกรอบเหรอให้กลับไปอยู่บ้านที่ที่ปลอดภัยเนี่ยเรียกว่าตีกรอบเหรอ
นี่ท่านเทวันท่านสาธุไปดูบ้านท้ายคลองหน่อยสิ มีคนมันด้อมด้อมมองมองท่าทางไม่น่าไว้วางใจนะ
โอ้ก็พวกขายเครื่องกรองน้ำเลยนะลุง ช่วงนี้ขยันทำยอดเข้ามาบ่อย
ไม่น่าเป็นไปได้นะ
นั่นคงเป็นพวกขายเครื่องสำอางมั้งครับ
ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้
โอ้ลุงก็กลับไปดูสิดูให้แน่ใจแล้วเข้ามาบอกอีกทีนึงช่วงนี้ตอนนี้กำลังยุ่งอยู่
ก็ไม่น่าเป็นไปได้นะ ไปก็ได้นะ
ไม่มาทีวะ อ่ะ มาก็ดีแล้วนี่พวกมึงเห็นโซดากันมั้งปะ
เห็นอยู่ร้านโกไง
โอ้โหอยู่ร้านมึงเหรอไอ้เพื่อนเร็ว
ใช่ใกล้จอเป็นคนอุ้มมาให้อ่ะ
โอ้โหไอ้จอร์จ
นี่ฉันอุ้มมาแต่พี่เพชรอ่ะเป็นคนซดนะ
โอ้โห มันนี่เลยมึงกล้าซดหลานกู
ทำไมอ่ะน้องเพชรผิดตรงไหนอ่ะก็น้องเพชรกินน้ำหวานเสร็จแล้วก็ซดโซดาตาม
ตกลงโซดานี่เป็นเครื่องดื่มเหรอ
เออเป็นหลานกวงนั่นแหละ
หลานรักกวงไปไหนวะตกลง
แล้วเจกจะตามหาหนูทำไมอ่ะ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาที่เธอ